สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณในช่วงนี้ก่อนว่าเป็นยังไง หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตก หรือมีการไปจับได้ไปโป๊แตกในเรื่องความรักกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจมีการที่แตกหักพังกัน หรือการตัดจบหรือการตัดเลือกที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพัน ความผูกพันที่ยังผูกมัด ความผูกพันที่เหมือนยังมีความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่หรือยังแคร์กันอยู่ หรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ มีพลังงานไพ่3ถ้วย Third Party หรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3มีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่การโกหกคำพูดหลอกลวงความไม่จริงใจ หรือมีพลังงานไพ่ความว้าวุ่นความกังวลใจ หรือเป็นฝ่ายเราที่กลับมาเหมือนมีความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงเขาคนนั้น หรือการที่เรายังแคร์เขาคนนั้นในความรู้สึกของเราอยู่ มีพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการ มีคนที่กำลังหลงไปในความรู้สึกหรือการที่เราได้พบเจอกับพลังงานคนที่เจ้าชู้คนที่ไม่จริงใจคนที่หลอกลวงเรา หรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆกับอดีตที่ผ่านมา มันคงย้อนกลับไปแก้ไขอะไรกับอดีตที่ผ่านไปแล้วไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นให้กับตัวของเราเอง เส้นทางในวันข้างหน้ามีเรื่องราวมากมายที่รอคุณอยู่ให้คุณจะต้องเผชิญในสิ่งที่เราจะเผชิญอยู่ในช่วงนี้ King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้หรือการที่เราเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเราสร้างความอบอุ่นให้กับตัวของเขาคนนั้น หรือการที่เราแคร์กับคนรอบๆตัวของเราไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เราแคร์อยู่ในตอนนี้ก็คือครอบครัวของเราหรือการที่ take care เอาใจใส่คอยดูแลคุณเป็นคนที่เหมือนมีจิตใจที่ดีความรู้สึกที่ดีในตอนนี้เรากลับมาถือความรู้สึกหรือถือหัวใจของเราไว้ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณเป็นคนที่มีพลังงานไพ่ The Emperor เนี่ยคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆคนที่จะเผชิญหน้าทุกปัญหาคนที่พร้อมที่จะปกป้อง กับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเป็นคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำและความที่เป็นคนที่นำผู้อื่นได้นะมีพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่คนที่กลับมาเริ่มต้นในตัวของเราเองนะโอกาสที่เราจะกลับมาเริ่มต้นในความรู้สึกของเราการที่ใครคนนั้นที่ไม่แคร์หรือใครคนนั้นที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาดูแลตัวเองในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งมากขึ้นแล้วนะมีพลังงานไพ่ความอึดอัดการปกปิดความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาคุณจะไม่แสดงออกถึงความเสียใจที่ผ่านมาออกมา ให้ใครได้เห็นว่าคุณเคยผิดหวังหรือคุณเคยเสียใจตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นั่งนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราหรืออยู่ในที่ของเราอยู่ในแบบของเรา King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความขยันคนที่มีความ active คนที่มีความตั้งใจคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความรักในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราทำเราจะทำไปได้ดีหรือการที่เราทุ่มเทกับเรื่องงานเพื่อหวังถึงอนาคตในข้างหน้าของเรานะครับมีพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงได้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการทหารตำรวจได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในตัวของคุณเองหลังจากที่คุณผ่านอุปสรรคเรื่องราวปัญหามากมายไปแล้ว ทุกอย่างกำลังดำเนินตามห้วงเวลาและกาลเวลาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่คาวนันนะครับเป็นไพ่ของแรงบันดาลใจการฟื้นฟูความเข้มแข็งพลังงานของไพ่ความคิดสร้างสรรค์ในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่มีจินตนาการและความคิดที่สร้างสรรค์มีเป็นการที่เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาของชาวธาตุไฟเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างเสมออย่างต่อเนื่องในตัวของคุณเองทุกก้าวเดินการเริ่มต้นที่ตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจมีพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจมีการที่เสียใจและตัดจบกับอดีตที่ผ่านมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองสำหรับบางท่านอาจจะลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกไม่ได้เพราะมันจะมีพลังงานให้ความเป็นห่วงความ หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์การที่จะตัดใจจากความรู้สึกในความรักความผูกพันความเอาใจใส่การดูแลการมอบใจและการมอบแคร์กับความรู้สึกในหัวใจของคนที่รักไปแล้วมันคงตัดยากในความรู้สึกหรือคุณกับเขายังมีโอกาสที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจมาเคลียร์ใจหรือเขาคนนั้นกำลังไปพบเจอกับคนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวงคนที่ไม่จริงใจคนที่เหมือนไม่สนเขาไม่แคร์เขาเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า ขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมันยังเหมือนมีเรื่องราวค้างคาใจในความรู้สึกของคุณที่ยังมีเขาคนนั้นอยู่ในความรู้สึกทำไมในวันนั้นเราถึงรักเขานะเขาไม่รักเราไม่แคร์เราไม่สนใจเราในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่รักเขาเป็นฝ่ายเราที่แคร์เขามากกว่าที่เขาแคร์กับเรานะมีพลังงานไพ่ใน Page of Wands นะการเริ่มต้นหรือการทักทายหรือการติดต่อมีคนที่กำลังมองดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้กับคนอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ใจและทรมานใจในวันที่ห่างไกลกันความรู้สึกมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดหรือเขากำลังเจอสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนนะเหมือนการที่เขาพบใครแล้วมันเป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะมีพลังงานไพ่2เหรียญ2เหรียญคือไพ่ของการวนกลับการหวนคืนความโลเลใจโลเลความสับสนความคิดวกวนมีคนที่วกวนในความคิดของเขาในคนอดีตที่ผ่านมามันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังชั่งใจในความผิดของเขาและในความ ที่เขาอยากให้คุณไว้ใจในตัวของเขาอีกนะมีพลังงานไพ่การติดต่อหรือเขากำลังเขียนข้อความส่งข้อความทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองหรือการที่เรามีความเข้มแข็งมากขึ้นในหน้าที่ของเราในการงานของเราความทุ่มเทการเติบโตในสายงานของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่7ไม้เท้านะ7ไม้เท้าคือพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการบล็อกการสื่อสารความรักคือการไว้ใจความรักคือการให้และเห็นคนที่รักของเรามีความสุขคนที่รักกันคนที่แคร์กันพร้อมที่จะปกป้องกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจคนที่พร้อมช่วยกันในวันที่ลำบากมาด้วยกันหรือในวันที่เราช่วยเหลือในวันที่เกื้อกูลและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands King of Wands นี่คือพลังงานไพ่คนที่กลับมา ในคนคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาทุ่มเทและกำลังกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองมีไพ่ของ7ถ้วย7ถ้วยคือพลังงานไพ่ความฝันความหวังเขากำลังฝันถึงคุณเขากำลังคิดถึงคุณมีคนที่ฝันถึงคุณอยากให้ความฝันและความหวังที่มีคุณเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆนะหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์สถานการณ์เก่าๆสถานการณ์เดิมๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นมาหมดแล้วในสิ่งที่เราพบเจอกันการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนการที่เราเคยพบเจอกันมาก่อนแล้วมีไพ่พลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์ในความเชื่อใจในความไว้ใจในการดูแลกันเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นที่ดีที่สุดหรือการเริ่มต้นครั้งใหม่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นครั้งใหม่กับคุณหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังอยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นครั้งใหม่ความร้อนใจความร้อนรน Knight of Swords นี่คือการที่มีคนที่กระวนกระวายใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่เสียคุณไปไม่ได้มีพลังงานไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกดีๆเขาอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มเขาอยากกลับเห็นรอยแววตาที่คุ้นเคยกับคนที่ดูแลและคนที่ห่วงใยเขาอยากกลับไปชดเชยวันที่ขาดหายเขาอยากดูแลคุณเขาอยากทำเพื่อคุณบ้างเขาอยากถามความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าเขาอยากดูแลและเขาอยากทำเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่การที่มีไพ่ของความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากเรื่องความผิดของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้เครียดจนนอนไม่ได้นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เครียดอยู่ตลอดเวลาคิดถึงแต่ความผิดที่ผ่านมาว่าการที่เขาจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาผิดด้วยความชัดเจนด้วยความจริงใจด้วยการกระทำของเขาทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบันในวันที่เขากลับมาชัดเจนในวันที่เขากลับมาชัดเจนแล้วในตอนนี้เขาจะเคลียร์ทุกปัญหาเขาจะเคลียร์ทุกเรื่องราวเขาจะเคลียร์ทุกๆอย่างเพื่อคุณเพียงคนเดียวนะมีพลังงานไพ่ใน The Fool ในวันที่ขาดคุณไปทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับว่าปัจจุบันไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟ The Hierophant นะเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือกำลังเตือนสติคุณ ในสิ่งที่คุณจะก้าวไป ในสิ่งที่คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองว่า คุณควรไปในเส้นทางไหน มีพลังงานไพ่การอธิษฐานหรือการปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์การที่เห็นในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราความรู้สึกที่กำลังเป็นตัวของเราเองนะ ในตอนนี้อาจเป็นพลังงานการที่เราอาจจะมีการอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักสำหรับบางท่านอาจจะขอพบเจอกับคนที่เคยสัญญาจากอดีตชาติกันมาสำหรับบางท่านขอโอกาสให้ ได้พบเจอกับคนที่เคยรักกับคนที่เคยแคร์กับคนที่เคยห่วงใยกับคนที่เคยผิดพลาดไปขอให้เขากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำพังผิดไปในอดีตที่ผ่านมาในวันที่เราวิ่งตามเขาหรือในวันที่เราเดินตามเขาในวันนั้นเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมาเห็นค่าในวันที่เรากำลังเริ่มที่จะเดินจากเขามาในตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้เขากำลังวิ่งตามหาความรู้สึกเขายังกำลังวิ่งตามหาหัวใจของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่8ไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการมีกำแพงของคุณคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ตามเขาก่อนง้อเขาก่อนขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่จะต้องแสดงถึงการกระทำในความรักความสัมพันธ์ออกมานะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands การ Knight of Wands นี่คือความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางในวันที่ห่างไกลในวันที่ห่างกันไปมีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยาก take action เดินหน้าก่อนขอโทษคุณก่อนง้อคุณก่อนตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดคุณไม่ได้แล้วนะในตอนนี้มันเหมือนเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้ใจคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีแนวคิดคุณเป็นคนที่ดูว่าไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนที่คู่ควรกับเราอันไหนที่ไม่คู่ควรกับเราสิ่งที่เราจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองในวันที่เราเดินจากมีคนที่กำลังมองภาพคุณเดินจากเขาไปในวันเนี้ยความรู้สึกของเขาคนนั้นช่างเลือนลางเหลือเกินเขาอยากให้ไม่อยากให้คุณเลือนลางไปจากชีวิตของเขานะมีพลังงานไพ่3ดาบความเจ็บปวดหรือมีคนที่กำลังคิดได้ตื่นรู้รู้สึกถึงความผิดและกลับมาขอโทษกับคุณ King of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่4ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือการลงหลัก การปักฐานการสร้างอนาคตร่วมกัน มีพลังงานไพ่ความมั่นคงไปด้วยกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาใช้ทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีความมั่นคงในเรื่องบ้าน ในเรื่องเงินเก็บ ในเรื่องทรัพย์สิน ในเรื่องเงินทองด้วยกัน มีการที่เข้าใจในเหตุผลแต่ละคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง การที่เข้าใจในความคิดเข้าใจในความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่ความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เขาหวังไว้หรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขา มันเหมือนทุกเรื่องราวเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาเองนำใหม่ในวันนั้นเขาต้องทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้ในขณะนี้ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดชาวธาตุไฟนี่มีพลังงานไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความเรียนรู้อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไว เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ เป็นหมอดูได้นะ มีพลังงานไพ่ The Magician นั่นคือการที่เก่งในเรื่อง วิทยาศาสตร์ด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการคาดคะเนหรือการคาดการณ์ในวันข้างหน้าของเราได้อย่างแม่นยำในห้วงเวลาในการเวลาในการพบเจอในวันเวลาที่เขาตื่นรู้เป็นวันที่เป็นปัจจุบันของเขาเขาจะกลับมาตื่นรู้ในวันที่เขาขาดคนที่เคยรักคนที่เคยบอกรักในทุกๆวันไปเขาอยากจับมือคุณเขาอยากกุมมือคุณไว้เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก ความผูกพันที่เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน เหมือนความรู้สึกของเขาตอนนี้ยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรู้สึกยิ่งผูกพัน ความรู้สึกยิ่งรัก ยิ่งเพิ่มทวีคูณของเขามีไพ่ของ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งสีขาวมีทั้งสีดำมีทั้งสองด้านเสมอในความรู้สึกแต่คุณจะอยู่ระหว่างกลางแห่งความรู้สึกทั้งสองอย่างที่คุณจะก้าวเดินไปข้างหน้า The Empress คือพลังงานไพ่การที่ดูแลตัวเองและการรักตัวเองเป็นคนที่เอาใจใส่เป็นคนที่รักความสวยความงามความหล่อในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups นะครับ Knight of Cups นี่คือไพ่ของการกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมายิ้ม อยากให้เห็นรอยยิ้มของคุณ อยากให้คุณยิ้มกลับมาหาเขาบ้าง ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้กลับมาพบเจอแล้ว ในตอนนี้เราจะได้กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนนี้เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การวนกลับ การหวนคืนความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาได้มีไพ่พลังงานไพ่การมองถึงสถานการณ์ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่มองถึงสถานการณ์มากกว่า เพราะเราไม่อยากผิดหวังกับพลังงานเดิมๆ กับสิ่งเดิมๆ กับสิ่งซ้ำๆ กับสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเสียใจมาผิดหวังมา เราไม่อยากเสียใจอีก เราอยากได้รับความชัดเจน ตั้งแต่ในปัจจุบันในทุกวันที่เขาจะชัดเจนกับเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานพ่อ เป็นพลังงานไพ่คนที่เข้มแข็งคนที่ชัดเจน เป็นไพ่ของความเข้มแข็งในตอนนี้ มีคนที่กำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ เขาจะยอมคุณทุกๆอย่าง เขาจะยอมคุณในทุกๆเรื่องนะครับ เป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้า การบ่มเพาะเหมือนกับการที่เราต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือบ่มเพาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่ค่อยเป็นค่อยค่อยไป กว่าเจริญเติบโตกว่าจะงอกงาม เป็นผลิดอกออกผลผลิดอกออกใบ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้ช่วยเหลือกันนะ มีพลังงานไพ่ Devil เขาขาดคุณไม่ได้ เขากลับเข้ามาคราวนี้เขาจะคลั่งรักคุณห่วงคุณมาก เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า มีไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดี คุณคือโชคดี คุณคือสิ่งดี คุณคือโชคดีที่เขาทำขาดหายไปในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยนะ The Star คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน เขาอยากแงนมองดาวไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่เหลือเกินจักรวาลแห่งนี้ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมเดินในจักรวาลแห่งนี้ไปด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย มี Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสไปด้วยกัน หรือการที่คุณกับเขาอธิษฐานขอพรมาร่วมกัน ที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารู้แล้วว่าใครคือคนที่เป็นรักแท้สำหรับเขา ใครคือคนที่รัก ใครคือคนที่ห่วงใย ใครคือคนที่แคร์เขาที่สุดในตอนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ